กลับอยู่กับผมแมทธิวดีซูเปอร์แชมป์นะครับผมคู่ ห้า ในวันนี้ฮะชกในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบจุดห้า กิโลกรัมครับ นักชกจากประเทศฝรั่งเศสฮะจะปะทะกับนักชกจากประเทศไทยครับ มาดูกันว่าจะมีน็อกมีนับหรือว่ามีการมอบเงินรางวัลพิเศษจากทางแอนเตอร์ซินหรือเปล่าในคู่นี้ครับ Ladies and gentlemen, fight number five this evening at seventy point five kilograms. Let's meet our fighters. The first from the blue corner. He is twenty-seven years of age, stands one hundred seventy-seven centimeters tall, with a fight record of twenty-nine fights, twenty-one wins. Representing France, please put your hands together for Jason Polidor. และคู่ชกของเขาครับ มุมแดงจากประเทศไทยครับ เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับ คนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้ว สามสิบเจ็ด ไฟต์ชนะ ยี่สิบสอง ขอเสียงปรบมือให้เด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสน from Thailand. และกรรมการของคู่นี้เชิญคุณวิตลิตแสงอรุณ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกว่ามันเหลือเกินครับ มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ครับ เดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า วันนี้ครับ พิกัด เจ็ดสิบจุดห้า กิโลกรัม เด่นเก้าแสน ศักดิ์เก้าแสน พบกับเจสันโพลิดอร์จากฝรั่งเศส
ติดตามนะครับวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ เด่นเก้าแสน ร้อยเจ็ดสิบห้า นักสู้จากจังหวัดสงขลานะครับ เด่นเก้าแสน ศักดิ์เก้าแสน หรือว่าจ่ายุทธกองสืบเดิมนะครับ นักชกสายเลือดมุสลิมนะครับรายนี้ อ่ะไปดูคู่ต่อกรครับคุณมรุตครับ
ก็มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับ เจสันโพลิดอร์ครับ วัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์ป่าตองครับ นี่ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นนักมวยต่างชาติอีกคนหนึ่งนะครับ ที่แข็งแกร่งจริงๆครับ รูปร่างนี้สูงใหญ่เลยทีเดียวครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร
ก็ไม่ไปไหนแล้วครับ ส่วนใหญ่สิงห์ป่าตองภูเก็ตไฟท์คลับ ช่วง ที่ผ่านมาก็ฟิตซ้อมอยู่ตลอดครับหน้าที่ของอาจารย์วิทยฤทธิ์แสงอรุณครับ
รางวัลพิเศษจากอันตซินนะครับยังรอมอบอยู่นะครับบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้นะครับเตะก้านคอวันนี้เราเห็นแล้วนะครับหรือจะเป็นศอกกลับเข่าลอยครับน็อกได้อันตซินมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทถ้าเป็นจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย สามหมื่น บาทครับ
ขาดจระเข้ฟาดหางครับรายการนี้ก้านคอนี้สองรายแล้วนะครับ ศอกกลับก็มีแล้วเข่าลอยก็มีแล้วครับ ขอบคุณไทยนครพัฒนานะครับ อ่าครับคู่ที่ห้าครับแม่ตัวโตครับแต่ว่าน้ำหนักน้อยเหลือเกินครับเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบจุดห้ากิโลกรัมครับคู่นี้ รูปร่างแข็งแกร่งทีเดียวครับเดี๋ยวดูอาวุธครับเป็นยังไง
โอ้โหแหลกแข่งกันเลยครับ อ้าวใครดีใครอยู่ครับคู่นี้
เอาครับ โอ้ยเตะสองชั้นครับแม่เด่นเก้าแสนปล่อยของเลยครับ ซ้ายหน้า
ไม่ธรรมดาแล้วครับคู่นี้ครับจับตาดูให้ทีครับ พร้อมจะมีทีเด็ดให้ดูครับพร้อมจะมีช็อตเด็ดให้เห็นครับ
มาแล้วคุ้มค่าครับรายการนี้
แหมคึกคักสู้ซ่าเหลือเกินครับ
มาแบบสบายสบายนะครับมาแบบสบายสบายครับเด่นเก้าแสน เป็นพระเอกแล้วเป็นให้ตลอดกาลนะครับ
แหมดูแล้ว ลีลาใช้ได้ครับทางด้านของเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนครับ
นี่ครับใจต้องนิ่งแบบนี้ครับชกมวย ทำงานใหญ่ใจต้องนิ่งครับขึ้นบนสังเวียนนี่ต้องนิ่งครับ ละลาละลังอันนี้ไม่ได้ครับ ใส่คืนเหมือนกันครับเจสัน
ก็ไม่ยอมให้ลบคมรูปเหลี่ยมแต่ฝ่ายเดียวเลยครับ ทางด้านของเจสันโพลิดอร์ โอ้ตบฮุกซ้ายยิงขวาตรงครับเจสันมาเป็นชุดเหมือนกันครับ
ต้องระวังครับเตะมันกาดหล่นเหลือเกินครับหน้าลอยนะครับ เจสันจะบวกโดนหรือเปล่าโดนแล้วครับขวาหลัง
โอ้โดนลำตัวนี่มีสะอึกนะครับเจสันโพลิดอร์ครับ โอ้แกทิ้งขานี่มั่นใจเหลือเกินครับเด่นเก้าแสน
ขู่เลยนะครับเด่นเก้าแสนนี่ขู่เลยนะครับ เรื่องจิตวิทยาครับเป็นสิ่งสำคั
อ้าว
ญนี่แหละครับว่าแล้วครับ หน้าลอยๆแบบนี้นี่ครับโดนแล้วครับ มาเหมือนเรือประมงเข้าฝั่งนี่แม่หน้าเชิดนี่โดนทันทีครับ อ่าครับ <laughs> โอ้กองเชียร์เฮกันลั่นครับ
โอ้โหชีวิตอยู่บนสังเวียนนี่อย่าประมาทนะครับ
แม่กรรมการเตือนครับ อย่าขัดขาแบบนี้นะขัดขาแบบเคี้ยวเกี่ยวข้าวนี่ไม่ได้ครับ เตะรวบด้านข้างนี่ไม่ผิดกติกาครับ อ่าครับต้องระวังแล้วครับเด่นเก้าแสนโดนหมัดอีกแล้ว แม่ไปบวกหมัดนี่อันตรายนะครับ โมโหหัวร้อนไม่ได้นะครับ อ้าวโดนหมัดหนึ่งสอง แม่แกอยากเอาคืนเลยครับอ้าวโดนมาอีกแล้ว เขาตั้งป้อมรอต่อยอยู่แล้วเดินเข้าไปก็โดนนี่ครับ
โอ้โหทั้งอัปเปอร์คัตทั้งหมัดตรงนะครับตอนนี้เด่นเก้าแสนโดนไป แหมดูครับ ปราการด้านล่างแกนี่ก็หายเลยนะครับทางด้านของเด่นเก้าแสนครับ โอ้ต่อยลำตัวครับสวยครับเริ่มมาแล้วครับเด่นเก้าแสนเสียบใน
เอาครับ นี่คือเกมการต่อสู้ล้วนๆอาวุธล้วนๆเอาแล้วครับ กลายเป็นเดือดเลยครับคู่นี้ กลายเป็นเดือดแล้ว วัดเลยครับเจสันโพลิดอร์ฝรั่งเศสสิงห์ป่าตองมามาต้องอย่างนี้ครับมวยช่องแปด สะใจพระเดชพระคุณเจ้าเดี๋ยวกลับมาครับ
ยกแรกผ่านไปครับต้องบอกว่าครบทุกรสชาติเลยครับเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนกับเจสันโพลิดอร์จากฝรั่งเศสครับ
อ่า ถ้าเป็นอาหารปักใต้อาหารดังในภูเก็ตก็เพศ น้ำพริกกุ้งเสียบอะไรทำนองนั้นแหละครับของดีปักใต้เลยครับคู่นี้ โอ้โหดูครับ นี่ครับเตะลูกคมไปก่อนครับตวัดสองชั้น แล้วดูจังหวะออกแข้งครับน่าจะลอยลอยกาดตกตกครับ นี่บวกกันครับเริ่มโมโหแล้วครับตอนนี้ครับถีบ ยาวๆไป สุดท้ายโดนจนได้ครับแม่ดีว่าอยู่ข้างเชือกนะครับค่อยๆรูดลงมาครับ กรรมการวิทยายังให้โอกาสครับ แม่นี่ครับเผลอไม่ได้ประมาทไม่ได้ครับหมัดมวยโอ้โหดูครับ รูดไปคาเส้นเชือกเส้นที่สองครับ หลังจากนั้นก็มาเลยครับ ของดีของฝากครับจากสงขลากับฝรั่งเศสครับคุณมารุต
ก็แลกกันไปแลกกันมาแล้วครับทางด้านของเจสันโพลิดอร์นี่ก็โดนลำตัวแล้วก็มีอาการนะครับ นี่ครับโอ้โหโดนหมัดขวานี่ยังทนได้ครับกัดฟันสับต้นขาครับ ไม่ยอมให้โดนฝ่ายเดียวเหมือนกัน
เอาครับสนุกแน่นอนครับต้องนวดกรามนะครับพี่เลี้ยงทีมงานของศักดิ์เก้าแสน ลุ้นกันต่อครับสงขลากับฝรั่งเศสครับ อ่ะคุณภาพล้วนๆครับรายการนี้อาวุธล้วนๆไม่มีเกมการพนัน
โอ้โหสายเน้นๆมาแล้วครับเด่นเก้าแสนแข้งซ้ายมาแล้ว สายหนักๆครับสายหน้าครับ ยกเทไปเลยลูกนี้
ไม่สนแล้วครับเดินชนอย่างเดียวครับเจสัน ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับสิงห์ป่าตอง แม่อย่ามาทีเดียวครับอาวุธ ชาวต่างชาติในตัวใหญ่ตัวโตครับแรงเสียดทานเยอะกว่าครับ <laughs> จะไล่ทุบ <laughs> โมโหต่อยไม่โดนครับ
นี่ครับพยายามเล่นงานลำตัวนะครับทางด้านของเด่นเก้าแสน แม่ดูครับกระตุ้นตัวเองไปด้วยนะครับทางด้านของเจสันครับ ต่อยไปก็บนพึมพำไปเรื่อยครับ
อ่าครับพยายาม ปลุกสติตัวเองครับ
โอ้โหดูครับ
ไปรอไม่ได้นะครับเจสัน เด่นเก้าแสนนี่แฟบไปแวบมานะครับเตะแล้ววนเตะแล้วออกไม่เป็นเป้านิ่งครับ
โอ้ไฟเลี้ยวซ้ายนี่เปิดทิ้งไว้แล้วครับตอนนี้
แม่
ทางด้านเด่นเก้าแสน
ออกมายกนี้นาทีแรกนี่ลูกมันสมองครับเด่นเก้าแสน
จิ้มลำตัวสวยครับ แหมขอหมัดเดียวก็โอ้โห
อ้า
หมัดเดียวจริงๆครับ
ว
โอ้โหอยู่หน้าบ้านตัวเองเลยครับ โดนลำตัวครับ
เรียบร้อยครับดูกิ้งโคโลไปแล้วครับ ตีลังกาไปเลยครับแม่เจสันบอกสะใจครับ รอมานานครับ โอ้ โหน่าจะลิ้นปี่ครับ โอ้ยกองเชียร์เฮกันลั่นแล้วหลังมุมน้ำเงินครับ โอ้โห
จบแบบเหลือเชื่อจริงๆครับคู่นี้
โอ้ก้มลงกราบเลยครับนี่ครับแสดงสปิริตครับเจสันโพลิดอน จากฝรั่งเศสสิงห์ป่าตอง
โอ้โหดูครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายเข่าซ้ายนี่ออกตลอดนะครับแต่ว่านี่ครับเจสันโพลิดอร์ขอหมัดเดียวครับแล้วก็ได้จริงๆด้วย
นี่ครับสวมกอดกับเพื่อนนะครับเพื่อนร่วมชาติที่เลี้ยง ก็สะใจครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็แสดงสปิริตแล้วครับเข้าไปกราบขอโทษเด่นเก้าแสนศักดิ์เก้าแสนแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวครับรอภาพช้ากันแป๊บหนึ่งครับโอ้ยังไม่ฟื้นครับ
โอ้ก็โดนจังจริงๆนะครับเจอเข้าไปลำตัวเลยครับลูกนี้
อ่าเขารอต่อยสวนอยู่แล้วครับฟื้นแล้วครับไม่ต้องห่วงครับ น่าจะเป็นลิ้นปี่ครับ
ไปชมภาพช้าเลยครับ
อ่ะไปดู
นี่ครับโอ้โหดึงหลบสวยเลยครับคืนด้วยแข้งขวาครับนี่ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับทางด้านของเจสันโพลิดอร์ครับ
ออกลูกหงุดหงิดตัวเองอีกต่างหากครับต้นต้นเกมนี่ครับดักเสียบซ้าย แม่ทำท่าจะล่อเป้าอยู่แล้วครับภาษามวยนะครับเตะออกเตะวนนะครับเจสันก็ไม่ไม่ลดละความพยายามครับวิ่งเข้าไปต้อนเข้าไปแล้วเปี้ยงเข้าไปครับโอ้โหจังหวะจะตะแคงตัวหนีพอดีครับ ไม่ทันเกรงกล้ามเนื้อครับตะตะแคงซ้ายนะครับดูครับ จะตะแคงตัวเองไปทางซ้ายครับหมัดขวามาพอดีครับ ปักเข้าไปครับ
โอ้โหลิ้นปี่ครับเต็มๆครับลูกนี้
โอ้โหไอหยาอาตือเลยครับ
ร่วงขาบุมนะครับ โอ้โหดีใจสุดๆนี่ครับแหมล้อเกวียนสักหนึ่งรอบครับสะใจจริงๆครับหนุ่มจากฝรั่งเศสครับเจสันโพลิดอร์ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And with a huge knockout here in round number two, Mesdames et Messieurs, your winner from France, Jason Polidor. โอ้โห หนักจริงๆครับ พลังของ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์